กุญแจ 8 ดอก ในการใช้ชีวิตที่มีความสุขทั้งดุนยาและอาคีเราะห์ กุญแจดอกที่ 1 หากท่านต้องการความสุข ท่านต้องรักษาละหมาดให้ตรงต่อเวลา กุญแจดอกที่ 2 หากท่านต้องการมีรัศมีบนใบหน้า ท่านต้องละหมาดตะฮัจญุด กุญแจดอกที่ 3 หากท่านต้องการผ่อนคลาย ท่านต้องรักการอ่านอัลกุรอาน กุญแจดอกที่ 4 หากท่านต้องการมีสุขภาพที่ดี ท่านต้องถือศีลอด กุญแจดอกที่ 5 หากท่านต้องการทางออกของปัญหา ท่านต้องอิสติกฟาร์ขออภัยโทษสม่ำเสมอ กุญแจดอกที่ 6 หากท่านต้องการให้ความกังวลหมดไป ท่านต้องหมั่นดุอา กุญแจดอกที่ 7 หากท่านต้องการให้ความทุกข์หมดไป ท่านต้องกล่าว ลาฮาวลาวะลากูวาตาอินลาบิลลาฮินอลียินอาซีม กุญแจดอกที่ 8 หากท่านต้องการให้มีบารอกัตในทรัพย์สินลูกๆและชีวิต ให้ท่านกล่าวซอละวัดให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนื้อหาบทความปากกาความดี อัลฮัมดุลิลละห์ขอให้เราทุกคนได้ปฏิบัติความดีทั้ง 8 ประการนี้ด้วยเถิด อามีน